ตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ย ได้ถึงเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วไง สุดท้ายก็เป็นได้แค่ลูกน้องของเพื่อนเก่าอย่างฉัน
ฉันก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรนี่ การที่เราค่อยๆเรียนรู้งานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าวันหนึ่งถ้าฉันได้ขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร ฉันก็จะภูมิใจในความสามารถของตัวเองมากกว่าการใช้สิทธิ์ลูกเจ้าของบริษัท ส่วนเธอเนี่ยนะ ไปเรียนเมืองนอกมาตั้งหลายปี กลับมาเนี่ยไอ้นิสัยชอบดูถูกคนของเธอเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
สวัสดีครับแม่ ผมกลับมาแล้วครับ
จ้า
คิดถึงแม่จังเลย
อื ม แม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะ ไปเรียนมาซะหลายปี ไหนดูซิ ผอมไปเยอะนะเราเนี่ย
ผอมลงแต่ก็หล่อขึ้นนะครับแม่
แม่ดีใจจริงๆ ในที่สุดนะยศก็กลับมาช่วยงานบริษัทเราสักทีนะลูกนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ที่เมืองนอกน่ะมีอะไรที่ทันสมัยกว่าบ้านเราเยอะแยะเลย ผมนะร้อนวิชาอยากจะทำงานจนจะแย่อยู่แล้วครับแม่ โดยเฉพาะพวกลุงลุงป้าป้าผู้บริหารเนี่ย เตรียมตัวโดนรีไทร์กันได้เลย
อืม ทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูก ตั้งแต่พ่อของยศเสียไปเนี่ย ถ้าไม่ได้ลุงลุงป้าป้าที่ยศว่าเนี่ยแม่ก็คงลำบาก พอกิจการมั่นคงก็จะลืมบุญคุณเขาได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งคนพวกนี้น่ะเขาก็เป็นญาติเราด้วย
นั่นแหละครับแม่ พวกญาติญาตินี่แหละตัวดีเลย มัวแต่เกรงใจอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
อ่ะเอาล่ะ อย่าเพิ่งพูดเรื่องงานกันเลย กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยกลับไปพักผ่อนก่อนไหมลูก แม่นะเตรียมกับข้าวที่ลูกชอบไว้เยอะแยะเลยนะ หิวหรือยัง
จะหิวก็ตอนที่แม่บอกว่ามีแต่ของที่ชอบนี่แหละครับ เราไปกินข้าวกันก่อนเลยดีไหมครับแม่ ผมนะคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่จนจะแย่อยู่แล้ว
ได้สิลูกไปกินข้าว
ครับ
เอ๊ะ อืม
เอาสิ
เฮ้ย ใครว่าซุ่มซ่ามจริง นี่เธอไม่คิดจะขอโทษกันหน่อยหรือไง
ฉันเหรอที่ชนคุณอ่ะคุณมากกว่าไหมที่ชนฉันอ่ะ
อ้าวนี่ระดาใช่ไหมเนี่ย
ทรงยศ กลับมาจากเมืองนอกตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
กลับมาหลายวันแล้วล่ะ วันนี้เลยมาดูห้องทำงานซะหน่อย
แหม มีบริษัทเป็นของตัวเองนี่ดีจังเลยเนาะกลับมาปุ๊บก็ได้ขึ้นตำแหน่งบริหารปั๊บ ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลย
นี่เธอประชดฉันหรือไง ยังไงฉันก็เรียนจบโทนอกมา ว่าแต่เธอเถอะ ตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ย ได้ถึงเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วไง สุดท้ายก็เป็นได้แค่ลูกน้องของเพื่อนเก่าอย่างฉัน
ฉันก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรนี่ การที่เราค่อยๆเรียนรู้งานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าวันหนึ่งถ้าฉันได้ขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร ฉันก็จะภูมิใจในความสามารถของตัวเองมากกว่าการใช้สิทธิ์ลูกเจ้าของบริษัท ส่วนเธอเนี่ยนะ ไปเรียนเมืองนอกมาตั้งหลายปี กลับมาเนี่ยไอ้นิสัยชอบดูถูกคนของเธอเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
<laughs> ทำเป็นพูดดีไปเถอะ เธอเองก็ต้องระวังตัวไว้เหมือนกันนะ เพราะถ้าเธอพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่ ฉันก็จะไม่ไว้หน้าเธอเหมือนกัน
นี่ยังไม่ทันได้เริ่มงานเลยนะ นิสัยยังแย่เหมือนเดิม
เข้ามา เฮ้ยนี่มันอะไรกันอ่ะ จะทำอะไรอ่ะก็หัดเกรงใจผู้บริหารบ้าง เธออย่าคิดนะว่าเธอเป็นเพื่อนเก่าแล้ว
ทรงยศ นี่เธอเป็นผู้บริหารแบบไหนกันอะ ก่อนที่จะเซ็นอะไรเนี่ยช่วยแหกตาอ่านให้ละเอียดก่อนได้ไหม เซ็นอนุมัติส่งเดชไปได้ยังไงอะเงินไม่ใช่น้อยเลยนะตั้งหลายล้านอะ
ทำไม ก็เลขาฉันเขาบอกแล้วว่าอ่านรายละเอียดให้หมดแล้ว ฉันมีหน้าที่เซ็นก็เซ็นไปแค่นั้น อีกอย่างนะ พนักงานระดับล่างต่ำๆแบบเธอเนี่ย มีสิทธิ์มาโต้แย้งอะไรคำสั่งฉัน
คำก็พนักงานระดับล่าง คำก็ชั้นต่ำ นี่ฉันกำลังช่วยไม่ให้บริษัทเราเสียหายอยู่นะ นอกจากจะไม่มีคำขอบคุณแล้วยังจะมาดูถูกฉันอีก เชิญแหกตาอ่านให้ดีก่อนเถอะ แล้วจะมาขอบคุณฉันที่หลังเนี่ยก็ยังไม่สายนะ
ทำตัวอวดดีไปเถอะ ผู้หญิงอ่ะต่อให้เก่งยังไงก็เป็นร่างผู้ชายอยู่ดีหรอเว้ย ผู้หญิงอะไร ดุอย่างกับแมวบ้า เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ นี่เราเซ็นไปได้ไงวะเนี่ย ดีนะนางแมวบ้านะมาเจอก่อน ไม่งั้นซวยแน่ แม่ ครับแม่ อะไรนะครับ จะให้ผมไปดูตัวลูกสาวเพื่อนแม่งั้นเหรอครับ <laughs> แม่ครับ นี่มันยุคไหนกันแล้วครับแม่ ยังมีผู้หญิงที่พร้อมจะให้ดูตัวอยู่ในโลกนี้อีกเหรอครับ อ่ะอ่ะอ่ะ เพื่อแม่ผมจะลองไปดูนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ชอบผู้หญิงหัวโบราณ ยังไงแม่ก็เตรียมตัวผิดหวังไว้ได้เลยนะครับ เอาเฮ้ยระดา อย่าบอกนะว่าคนที่แม่ฉันนัดให้มาดูตัวคือเธอนี่เองอะ
อืม ไม่ผิดหรอก
เฮ้ย จริงๆฉันก็ไม่ได้เห็นดีด้วยหรอกนะไอ้เรื่องดูตรงดูตัวอะไรเนี่ยมันดูแบบโลโล แต่มันก็เหมาะกับคนอย่างเธอดีนะ นี่ถ้าไม่ติดว่าแม่ฉันขอร้องเนี่ย จ้างให้ฉันก็ไม่มาหรอก
และคิดว่าฉันจะอยากมามากนักแล้วไง ยิ่งถ้ารู้เป็นเธอนะ ฉันไม่มาให้โง่หรอก
ทำเป็นปากดี Perfect Man อย่างฉันเนี่ย มีใครกล้าปฏิเสธด้วยเหรอ
เมนูค่ะ
เอาอาหารชุดพรีเมียมทุกอย่าง อย่างละสองชุดครับ
แค่นี้นะคะ
ครับ
สักครู่นะคะ
นี่ สั่งเวอร์ไปปะ มาแค่สองคน สั่งอย่างกับมาเป็นกองทัพ คนอะไร นอกจากจะหลงตัวเองและ ยังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอีกต่างหาก
จะสั่งอะไรมันก็เรื่องของฉันปะ ฉันมีปัญญาจ่าย ไม่ได้ขอให้เธอช่วยจ่ายสักหน่อย
ฉันเห็นพูดอย่างนี้ทุกรายอะเวลาจ่ายจริงก็รูดการ์ดรูดการ์ด แล้วพอสิ้นเดือนก็เอาเงินของบริษัทไปปิดบัญชี ฉันอยู่แผนกบัญชีทำไมฉันจะไม่รู้
เงินของบริษัทมันก็เหมือนเงินฉันนั่นแหละ นี่ การที่เธอแฝงตัวเข้ามาทำงานในบริษัทฉันเนี่ย เพราะเธออยากจะจับผู้ชายรวยๆอย่างฉันใช่ไหม ฉันจะบอกอะไรไว้ให้นะ ว่าอย่างเธอเนี่ยมันไม่ใช่สเปคฉันหรอกนะ ผู้หญิงอะไร หน้าอย่างกับแมวติดเชื้อรา เอ่อถ้าเธออยากจะให้ฉันสนใจเธอนะ ลงทุนไปทุบหน้าที่เกาหลีก่อนไหม ถ้าไม่ได้สักครึ่งหนึ่งของลิซ่านะ ก็อย่าหวังเลยว่าฉันจะมองให้เสียสายตา
อย่ามาดูถูกฉันให้มากนักนะ เธอนั่นแหละหน้าอย่างกับ หมาเป็นหวัด ไอ้ คนหลงตัวเองแล้วก็ชอบดูถูกคนอื่นแบบเธอเนี่ย ต่อให้รวยล้นฟ้าแค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครเขาอยากคบด้วยหรอก น่าเสียดาย ดี เอ็น เอ ดีๆของแม่เธอจริงๆเลย ที่คงไม่มีอยู่ในตัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียว
โอเคจ้ะ ได้สิ อืม เธอเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะยังไงฉันโทรกลับไป จ้ะ อ่ะยังไง กลับมาจากดูตัวแล้วทำไมท่าทางหงุดหงิดแบบนี้ล่ะลูก
ทำไมแม่ไม่บอกผมก่อนล่ะครับ ว่าที่นัดดูตัวนี่คือยายระดา ถ้าผมรู้ก่อนนะจ้างให้ผมก็ไม่ไปหรอกครับแม่
เอ้า ทำไมล่ะลูกหนูรัตดาเนี่ยเขาออกจะน่ารักแถมทำงานเก่งจะตาย
แม่รู้ไหมครับว่ายายระดาคนนี้ฉีกหน้าผมกลางร้านเลยนะครับแม่มันเอาน้ำมาสาดผมแถมยังยืนด่าผมชอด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 นะครับแม่ คนเงี้ยมองกันทั้งร้านเลยอะ ผมอายจนแทบมุดดินหนีอยู่แล้วนะแม่
เอ้า ตายจริงแล้วลูกไปทำอะไรให้หนูรัตดาเขาโกรธล่ะ
เอ้าแม่ ทำไมแม่ต้องไปเข้าข้างยายนี่ด้วยล่ะครับ ผมถามหน่อยนะครับแม่ ทำไมแม่ดูชอบยายนี่จังเลยอ่ะ ถ้าเป็นแค่ลูกเพื่อนแม่ธรรมดาก็ไม่น่าจะต้องอวยขนาดนี้เนี่ยครับ
ยศฟังแม่นะ ตอนนี้เนี่ยยศก็โตพอที่จะเข้าใจอะไรอะไรแล้ว แม่มีเรื่องที่เป็นความลับที่เก็บไว้มานานเนี่ยจะเล่าให้ลูกฟัง ตอนที่พ่อยศเสียใหม่ๆเนี่ยแล้วยศก็ยังเรียนอยู่เมืองนอก ลำพังแม่ตัวคนเดียวตอนนั้นน่ะแม่ก็ยังไม่มีประสบการณ์มากพอ กิจการน่ะก็แย่ลงเรื่อยๆ
โถ แล้ว ทำไมตอนนั้นแม่ไม่บอกผมล่ะครับ
แม่ก็กลัวว่าลูกจะตัดสินใจบินกลับมาทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบ สู้แม่น่ะแก้ปัญหาเองโดยที่ไม่บอกจะดีกว่า อืม แต่แม่ก็คิดไม่ถึงนะ ว่าอยู่ดีๆเนี่ยลูกค้าก็ดันยกเลิกออเดอร์ล็อตใหญ่เพราะสินค้าไม่ได้มาตรฐาน จนแม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนหนี้แบงก์ ตอนนั้นน่ะแม่ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ก็เลยได้แต่ร้องไห้ แล้วก็เล่าให้แม่ของหนูรัตดาที่เป็นเพื่อนสนิทคนเดียวของแม่ฟัง ว่าอาจจะต้องถึงกับต้องขายกิจการ แต่กลายเป็นว่าแม่ของหนูรัตดาเนี่ย ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแม่ โดยซื้อหุ้นบริษัทของเราครึ่งหนึ่ง แต่มีข้อแม้ข้อหนึ่ง
ข้อแม้ว่าอะไรเหรอครับ
แม่ของรัตดาเนี่ยให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ และต้องรับรัตดาเข้ามาเป็นพนักงานของบริษัท เพราะอยากจะฝึกให้รัตดาเนี่ยค่อยๆเรียนรู้งาน เพื่อที่เขาจะได้ไปบริหารเองได้ในวันข้างหน้า เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ลูก ทั้งแม่ของหนูรัตดาและหนูรัตดาเนี่ย ต่างมีบุญคุณกับครอบครัวของเรา ถ้าวันนั้นน่ะ แม่ของหนูรัตดาไม่ช่วยเหลือแม่ไว้ บริษัทอะก็คงอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ และยศเองนะ ก็อาจจะเรียนไม่จบก็ได้เหมือนกันนะลูก
นี่มัน เรื่องจริงเหรอครับแม่
แม่เองน่ะอยากจะตอบแทนเพื่อนของแม่ โดยเฉพาะหนูรัตดาเนี่ยก็เป็นเด็กดีทำงานเก่ง ส่วนลูกแม่เนี่ยถึงจะนิสัยแปลกๆเนี่ยแม่ก็เชื่อว่าหนูรัตดาเนี่ยเขาจะขัดเกลานิสัยของลูกได้ แม่ก็เลยอยากจะให้คบกันดูนะลูก
ผมก็ไม่ได้รังเกียจระดาเขาหรอกครับ แค่ผมเข้าใจผิด ว่าเธอเป็นพนักงานธรรมดาคนหนึ่งที่มาจับคนรวยๆนะครับ กลายเป็นว่า เราซะอีกที่ต้องพึ่งระดา ผมรู้สึกละอายใจจริงๆครับแม่
คิดได้นะก็ยังไม่สายหรอกลูก ไปขอโทษหนูรัตดาเขาซะ แม่ว่านะเขาเข้าใจนะ
ครับแม่
จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีกถอยไปฉันจะรีบไปทำงาน
ไม่ได้มาหาเรื่อง มานี่ไปกับผมหน่อย
เฮ้ยปล่อยฉันนะ ถึงนายจะเป็นถึงผู้บริหารเนี่ยก็อย่าคิดว่าจะมารังแกฉันได้ง่ายๆนะ เป็นไงเป็นกัน วันนี้ฉันขอสู้ตาย จะไล่ฉันออกก็เชิญเลย
เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วระดา ผมแค่จะมาขอโทษคุณน่ะ
ขอโทษแหละ คนอย่างนายเนี่ยขอโทษคนอื่นเป็นด้วยเหรอ
ก็ ไปคุยต่อในห้องผมเถอะนะ
ปล่อย มีอะไรก็ว่ามา
ผมรู้ความจริงหมดแล้วนะครับระดา ว่า คุณแม่คุณเป็นผู้มีพระคุณกับบริษัทนี้ แล้วก็ ยังถือหุ้นครึ่งหนึ่งของบริษัทนี้ด้วย ส่วนคุณ คุณก็มีสิทธิ์ในบริษัทนี้เท่าๆกับผมเหมือนกันนะ
แล้วไง จะขอซื้อหุ้นคืนเหรอ ได้เดี๋ยวฉันบอกแม่ให้
ฟังผมก่อนสิ คือ ผมอยากจะขอโทษคุณที่ผมเคยว่าคุณ ที่คุณคิดจะจับผมอะ
เรื่องแค่นั้นน่ะ ฉันไม่เอามาเป็นสาระหรอกนะ ที่ฉันโกรธเนี่ยเพราะว่าเธออะมาหาว่าฉันหน้าเหมือนแมวติดเชื้อราต่างหาก
<laughs> ระดา ผมว่า เราคบกันแบบที่ผู้ใหญ่ตั้งใจไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ต่อไป ผมก็บริหารงาน ส่วนคุณก็คอย support ผู้บริหาร ดีไหม
นี่ทรงยศ ฉันน่ะเป็นคนเจ็บแล้วจำนะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะเลิกไอ้นิสัยแย่ๆของเธอที่เป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนได้เร็วขนาดเนี้ย แล้วฉันเอง ก็คงไม่ได้อยู่ที่บริษัทนี้ไปจนตายหรอก อ๋ออีกอย่างแม่ฉันกำลังจะเปิดบริษัทใหม่เร็วๆนี้ฉันเองก็คงต้องออกไปบริหารบริษัทของฉัน และที่สำคัญ ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งผู้ชาย หรือว่าต้องคอย support ใคร เสียใจด้วยนะ
คอยดูเถอะระดา ผมจะกลับตัวเป็นคนดี แล้วก็ทำให้คุณรักผมให้ได้